เจ้าความเร็วในสนามนี้
แม่
และใหญ่ที่สุดในรายการนี้ นั่นก็คือยุทธการนาวากองเรือยุทธการอยู่ร่องน้ำแดงกองทัพเรือ วันนี้ผัวโคจรมาพบกับเรือเทพนรสิงห์แปดจากเสาให้จังหวัดสระบุรี
เรือตำหารฉะเรือเสนาพยัคฆ์ร้ายไม่เคยมีวันตาย หรือว่าไม่มีวันตายนั่นเอง
คณะพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายจากอำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรีอยู่ล่องน้ำน้ำเงินซะด้วย ออกมาแล้
เอาละโว้ยหมองไงคุณตลกกลมน้ำจะไปยาได้สบายพระรามแปดตามคนตามไม่มีใครยอมใครเกียร์ใครจะว่าเปิดปีว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสบายร่องน้ำแดงภายโดยมนุษย์ก็บอกว่าเป็นคนทำให้คนผีอาจารย์เมืองจากตั้งไหวในป่านี้มาร่องน้ำน้ำเงินวิภายชาวบ้านจากป่ามาข้ามจากว่าบ้านหมู่หัวกันอีกคำนะว่านอนดีไปผายแล้วจะแสงขึ้นมาแปดแปดผายแดงจะแสงขึ้นมามองตามสายตาคุณตลกกลมน้ำมนุษย์กบโผล่พรวดหนีไว้
ว ว่าแล้วบอกว่าเทนรสิงห์กับการพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายบอกว่าเหลือเสียจากบนเสาให้สระบุรีบอกว่ารู้ตัวไม่ร้องไม่ยัดไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ไม่อยากไปพายเอาว่าเดียวนี้บอกว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงนอนต่อเราด้วยตัวบอกว่าแชมป์จากมือบอลไว้เจอกับแชมป์พิจิตรเอาละว่าไม่ยัดไม่ยอมไม่ท้อไม่ได้ต่างคนต่างกันมาพอใจมาเลยใจจะด้วยกันไหนกันมาเจ็บนะบอกเจ้าพระยาบอกว่าระเบิดเถิดเถิด
เอาละโว้ยสูสีดูดีคู่พี่กันมาดูซิยังมองไม่ออกว่าใครใครยังไม่มาใครนักยังไม่มาใครนักมนุษย์กบสลในนามยุทธการนาวายุทธการนาวาลองน้ำแดงลองน้ำแดงสับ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 ลุยดูเทพนรสิงห์เทพนรสิงห์แปดแปดเริ่มเข้าสู้แล้วเว้ย
โอ้ยเราตัวเราดูเราเที่ยวนี้นะเรายุทธการนาวาอยู่ร่องน้ำแดงใส่ตับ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 ไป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 เจอกันนะครับในวันที่ไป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 ไม่ยอมไม่ยอมพร้อมไม่ไม่กลัวแล้วตามมาตามเบียดตามมาตามเบียดแล้
เทพนรสิงห์แปดแปดนั้นอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินครับเป็นปลายปัดไทยเป็นในเมื่อยุทธการนาวากงหนิงเลยกงหนิงอยู่ในร่องน้ำแดงยุทธการนาวายุทธการนาวาจากเราพอเอาละเว้ยยุทธการนาวาพายแบบสบายสบายแล้วในเมื่อเทพนรสิงห์แปดแปดนั้นตามตะคุบกบไม่ทันครับในเที่ยวนี้ก็ปล่อยให้ยุทธการนาวานั้นค่อยๆพายเรือครับหนีเทพนรสิงห์แปดแปดแล้วก็พายุทธการนาวาเข้าเส้นชัยไป
ว ครับกรรมการไม่รอช้ายกธงแดง ตัดสินยุทธการนาวาเป็นเรือชนะกรรมการตัดสินเรือที่ร่องน้ำแดงยุทธการนาวาเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้
กลับมาดูคู่ที่ สี่สิบเจ็ด การชิงอันดับสาม ประเภทกหรือว่ายาวใหญ่ห้าสิบห้าฝีพายเที่ยวสอง
ครับจะพร้อมแล้วปล่อยเลยครับ จะพร้อมแล้วปล่อยเลยครับเพราะในขณะนี้ขอบคุณครับ แต่ในนามของเจ้าแม่จันทิมาพรกับแม่ต้อมรอที่จะเสียบคู่ต่อไปจากนั้นศรีสุริโยไทยกับอัครนาวาเสียบครับแล้วหรอเทพประธานพรขึ้นไป